การเฮ็ดลาบเป็ดไ้แซม่มันเริ่มต้นเขาต้องได้แยกซีนกับหนังออกก่อนสูตรของบ้านเขาในการก็จะแยกหนังออกมาคั่วกนคั่วหนังมันออกให้น้ำมันมันออกอันออกจากหนังมันให้มันออกหลหลายแบบนี้แล้วเขาก็จะตากออกมา ออกมาทิ้นนะเนาะแีสกบางคนก็นไวไซายกับไวไซายออกมาทิ้งเพราะว่ามันมันจะหลายหลังจากนั้นที่มันคั่วแห้งแน่แล้วเราก็เอาซีนมันลงมาคั่วป่นกันเลยแล้วก็ปรุงรสตามเลยความต้องการตามด้วยใบาหา้หางหนึงห้างคักชีลงไปห้างคักกันหอมป้อมบ้านเฮาแหละบ้านเฮาองหอมป้อมนะแล้วก็คั่วซีนให้มันซุก น้องเริมจากนั้นพอวราที่เอาคัวซิ่งท่าก็จะมาซอยหอมทวนประกอบหอมของเฮาก็จะใช้เป็นอันใบขี้หูดหอมบัวใบแล้วก็หอมบัว,บะะห,บวหัวดแดงนะละมักเพชรแล้วก็หอมป้อมหอมลาบ เราจะซอยถูกอย่างเอาไว้เก็บไว้ก่อนหลังจากนั้นนสีนหนังสุกได้แล้วเขาก็จะมาปิดไฟปิดไฟตักออกใส่ 3, ใสามใจอย่างก็ได้ที่เราสามารถคนได้สบายหลังจากนั้นเขาก็จะมาเริ่มปรุงด้วยอันข้าวคั่วลุงไปข้าวคั่วอะไรอย่างเงี้ยใส่ข้าวคั่วแล้วก็คนให้มันเข้า,ขขา,ขขาขกันเนยจากน้อย แล้วจะตามด้วยหอมที่เขาเกี่ยมไว้มาลงไปก็ลืมบอกไปว่าสูตรบ้านเฮานี้เขาจะใส่หัวคาเลยหนึ่งเด้อถ้าเป็นคาอ่อนนั้งแทบน่งดีดแล้วก็มะเพชรลิบลงไปค้นเข้ากัน,อ,น,นอ,อันมือน้อย,อย,อยที่เห็นแวบๆวบางทีนีบุม้มแมนมือผีไดรยางใด่เด้อจ้เอาไส้หมักเนาลงไปเด้อจากหน่อยสองกิน เป็นมือน้อยๆที่แบบเออยืนท่าจะซิมอยู่นี่แหละเอาซิมแด่ซิมแดอยากกินซีนผู้ใดกระดายเอาซิมเอาซิมเข้าไปพวกเพื่อนมักแหงบอกเลยสองตัวนี้มักแหงรับที่มเมฮ็ตอยู่บ้านคอคนได้เข้าที่แล้วเขาก็ลงเสจานเลยแล้วก็กิน